นอนค่ะเพื่อนๆ โอ้หอมมากทุกคน <laughs> คนหอมนะคะ แต่แมลงไม่ชอบค่ะ โอ้เลยหอมจริงหอมจริง เพื่อนเลยสูตรนี้เลยค่ะ กำจัด มดหนอนแมลงเพลี้ยไฟลายแดง ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะคะใบจุด โอ้ยเลยค่ะ รอบๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เร่งการติดดอกออกผลกำจัดเพลี้ยไฟลายแดง เพลี้ยต่างๆอยู่ใต้ใบ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรแบบง่ายๆนะคะ มีแค่1ลูก1ช้อนนะคะ พืชผักงามสวยยกสวนนะคะ แถมยังกำจัดมดหนอนแมลงกันอย่างง่ายๆนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะค่ะกำจัดเชื้อโรคเชื้อรา เชื้อแบคทีเรียได้ด้วยค่ะ ด้วยมะกรูดกันเลยนะคะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ มีแค่1ช้อน1ลูกค่ะ ต้นไม้พืชผักงามสวยยกสวนค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเรา
นะคะ
เป็นลูกมะกรูดเลยนะน้ำมันหอมระเหยแบบธรรมชาตินะคะ
มีนะคะ มีกรดซิตริกค่ะ
กำจัดมดหนอนแมลงได้ดีมากๆนะคะกำจัดนะคะจิ้งจกตุ๊กแกแมลงสาบยุงนะคะ
ทีนี้ เถ้าถ่านนะคะ
เปลือกไข่ค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะ ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตซาวข้าวนะคะ
น้ำ
เร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตเร่งการแตกใบแตกยอด แก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างเพื่อนท่านไหนไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะ
นะคะ
ใช้น้ำสะอาดธรรมดาน้ำสะอาดนะคะ
เตรียม
หรือน้ำซาวข้าวมา1ลิตรอย่างนี้เลยนะคะ ทาเลยค่ะ1ลูกค่ะเห็นผลจริงค่ะกำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะรับนะคะ
ค่ะ
ผมดกดำใส่ลงไปเลยค่ะ หอมมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋า ใส่เปลือกลงไปด้วยนะคะ นี่มะกรูดจ้าเสริมภูมิคุ้มกันให้กับต้นไม้พืชผักนะคะ เปลือกไข่ค่ะ ก็ตำให้ละเอียดอย่างนี้เลยนะคะ ตักใส่ลงไปค่ะ1ช้อนค่ะ แคลเซียมและโปรตีนที่ต้นไม้พืชผักต้องการ มีฤทธิ์เป็นกำมะถันนะคะ ยิ่งหมักนานยิ่งดีค่ะเพื่อนๆจ๋าดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆเลยค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ
เร่ง
เร่งเขียวเร่งการแตกรากฝอย แม่ก้อยขาหนูปลูกองุ่นอยู่ที่บ้านค่ะ ไม่แตกใบแตกยอดเลยใช้สูตรนี้เลยนะคะเพื่อนๆ
ด้วยนะคะ
ใส่ผงชูรสลงไป1ช้อนค่ะ กำจัดมดหนอนแมลงได้ดีมากๆ ป้องกันเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะคะใส่ลงไป1ช้อนค่ะ ขี้เถ้าถ่านนะคะ มีฤทธิ์เป็นด่างนะคะ มีทั้งสารซิลิก้าซิลิคอน แล้วก็ยังมีโพแทสเซียมแคลเซียมค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ต้นไม้ต้นไหนโทรมๆนะโอ้แม่ก้อยต้องบอกเลยว่าต้องเจอขี้เถ้าถ่านค่ะเพื่อนๆจะเป็นปุ๋ยทางดินแล้วก็ไปโรยนะคะ ในกระถางนะคะ1หรือ2ช้อนนะคะสำหรับกระถางเล็ก ๆนะคะ กระถางใหญ่ๆนะคะ เราใช้นะคะ1ทัพพีใหญ่ที่หน้าดินเลยค่ะเพื่อนๆตักค่ะขี้เถ้าถ่านนะคะ ที่มีฤทธิ์เป็นด่างค่ะ ใส่ลงไปเลย1ช้อนนะคะ ในบ้านมีมดค่ะ ที่สวนก็มีมดแมลงค่ะ ใช้ช้อนนี้นะคะใส่ลงไปเลย สูตรนี้นะคะไม่ต้องหมักนะจ๊ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะเราก็เทใส่สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาด1ลิตรเลยค่ะที่1แบบเข้มข้นนะคะ
ใส่ลงไปเลย
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเราก็ฉีดพ่นเลย หลังฝนตกนะคะ สักประมาณนะคะ15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะคะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรากันอย่างพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆกำจัดมดหนอนแมลงก็ได้นะคะ ฉีดพ่นไปใต้ใบด้วยนะคะป้องกันแมลงต่างๆหนอนผีเสื้อค่ะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะโอ้สูตรนี้ดีมากๆฉีดพ่นเลย แก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆผักกินใบค่ะแม่ก้อยขาใช้ได้เช่นกันนะคะ ผักกินใบหวานกรอบรสชาติดีค่ะกำจัดหนอนผีเสื้อหนอนกลางคืนได้ด้วยค่ะด้านล่างค่ะเพื่อนๆเร่งเขียว ผักแข็งแรงอย่างง่ายๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเราก็ฉีดพ่นเลย หลังฝนตกนะคะ สักประมาณนะคะ15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อรากันอย่างง่ายๆนะคะ ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆกำจัดมดหนอนแมลงก็ได้นะคะฉีดพ่นไปใต้ใบด้วยนะคะป้องกันแมลงต่างๆหนอนผีเสื้อค่ะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะ สูตรนี้ดีมากๆค่ะ ฉีดพ่นเลย แก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆมะกรูดนะคะ ใช้สูตรนี้เลย ผักกินใบค่ะแม่ก้อยขาใช้ได้เช่นกันนะคะ ผักกินใบหวานกรอบรสชาติดีค่ะกำจัดหนอนผีเสื้อหนอนกลางคืนได้ด้วยค่ะด้านล่างค่ะเพื่อนๆเร่งเขียว ผักแข็งแรงอย่างง่ายๆเลยค่ะ อ๋อบอนสีแม่ก้อยงามมากๆก้านแข็งแรงสีสวยนะคะ ไม่มีเพลี้ยมากินนะคะ อยากให้น้องงามๆโตเสมอค่ะ เราใส่นะคะขี้เถ้าถ่านลงไปนะคะ2ช้อนนะคะ ต่อ1กระถางใหญ่นะคะ โรยเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็มาราดน้ำสะอาดตามนะคะ เลยค่ะเพื่อนๆเคล็ดลับง่ายๆนะคะ บอนสีแตกกอเก่งแทงหลอดไว้เราก็ราดรดด้วยสูตรนี้นะคะ ราดรดหรือฉีดพ่นค่ะได้หมดเลยค่ะนี่ต้นโทรมๆค่ะกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียอย่างง่ายๆนะคะไม่ว่าจะร้อนฝนหนาวนะคะต้นไม้พืชผักของเราก็ยังสวยเสมอค่ะสวยและสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆค่ะเราใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้เลยนะคะขูดนะคะเพื่อนๆค่ะ3ลูกค่ะ ต่อน้ำนะคะ3 ลิตร 5 ลิตรเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็บีบมะกรูดใส่ไปในน้ำเลยค่ะเป็นน้ำซาวข้าวได้ยิ่งดีนะคะ นี่มีน้ำมันหอมระเหยกำจัดมดหนอนแมลงได้ดีเปลือกเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะลูกทำให้ต้นไม้พืชผักนะคะอายุยืนเป็นหนุ่มเป็นสาวเสมอค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่สูตรผมดกดำ ของคุณยายเลยนะคะท่านเผามะกรูดแล้วก็ใช้แทนน้ำยาสระผมค่ะแทนแชมพูสระผมนะยุคปัจจุบันนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นน้ำยาขัดห้องน้ำน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าก็ได้นะคะสูตรนี้นะคะเพื่อนๆสูตรแบบเข้มข้นค่ะเราใส่ขี้เถ้านะคะ2ช้อนนะคะเพื่อนๆนี่เป็นน้ำด่างช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะฝนตกเยอะจะทำให้ดินเป็นกรดค่ะ ให้ด่างง่ายๆจากขี้เถ้าถ่านเลยค่ะอันดับต่อไปค่ะเปลือกไข่นะคะ2ช้อนเช่นกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ลงไปเลย อันดับต่อไปเลยค่ะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ2ช้อนนะคะ ต่อไปเลยนะคะผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมต1ช้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ สัดส่วนนี้นะคะผสมต่อน้ำ10 หรือ 20 ลิตรได้เลยนะ ลงไปเลยค่ะ โอ้ทั้งใบจุดใบช้ำใบเน่านะคะฝนตกเยอะแล้วยังเจอค่ะเพื่อนๆโอ้ นอนค่ะเพื่อนๆเห็นอย่างนี้อย่าปล่อยไว้นะคะไม้ดอกไม้ประดับไม่เหลือค่ะไม้ผลก็ไม่เหลือค่ะทุกคนจัด มดหนอนแมลงเพลี้ยไฟลายแดงป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะคะใบจุดๆฝนตกเยอะค่ะเชื้อรากินค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่ก้อยขาปลูกมะเขือไม่เคยเห็นดอกเลยค่ะไม่เห็นดอกเห็นผลเลยมะเขือก็ใบเหลืองต้นโทรมเพื่อนๆดูซะก่อนเอ๊ะแม่ก้อยโชว์ผลงาน ติดทั้งดอกและก็ติดทั้งผลนะคะนี่เลยมาดูเลยค่ะแม่ก้อยทำยังไงนะคะทุกคนเคล็ดลับนี้นะคะใช้ได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดเลยดินก่อนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ให้ดินโป่งร่วนซุยนะคะพริกมะเขือมะนาวไม่ดกต่อไปนะคะ หนูไม่มีขี้เถ้าถ่านนะคะใช้เปลือกไข่นะคะ เราก็ โรยเปลือกไข่ไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะไปเลยค่ะ รอบๆขอบกระถางนะคะรอให้รากฝอยเขาออกมาค่ะน้องจะได้โตไวๆนะก้อยขาหนูไม่มี เปลือกไข่ค่ะเราใช้สิ่งนี้ค่ะ1ช้อนงามจริงค่ะ ขี้เถ้าถ่านเลยค่ะ โรยเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เร่งดอกเร่งผลตัวจริงป้องกันดอกสลัดหลุดร่วงนะคะทั้งสารซิลิก้าซิลิคอนและมีโพแทสเซียมด้วย ก็ตามด้วยสิ่งนี้เลยนะคะนี่ เห็นผลภายใน3 วัน 7 วันเลยค่ะแตกใบแตกยอดแล้วก็ติดดอกได้ดีมากๆนี่อะไรคะแม่ก้อยค่ะผงชูรสนะคะโรยเลยค่ะรอบๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะถังใหญ่ก็1ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ก็ราดรดด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยค่ะต้นไหนไม่งาม โรยเลยราดรดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หรือจะฉีดพ่นนะคะใช้ได้เช่นกันนะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยได้ด้วยค่ะพ่นเลยค่ะเพื่อนๆเร่งการติดดอกออกผลกำจัดเพลี้ยไฟลายแดงเพลี้ยต่างๆอยู่ใต้ใบนะคะเราจะช้อนอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะฉีดไล่แมลงหรือฉีดปุ๋ยฮอร์โมนนะคะบนใบแล้วก็ใต้ใบฉีดอย่างนี้นะคะแล้วก็ที่หน้าดินค่ะหอมมากทุกคน ขนหอมนะคะแต่แมลงไม่ชอบค่ะ ฉีดพ่นเลยหอมจริงโอ้สูตรนี้เลยนะคะเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะจะมีราน้ำค้างราสนิมนะคะก่ออยู่ที่ใบพืชเพื่อหลายท่านจะถามนะคะไม่ค่อยขาใบช้ำใบเน่าเป็นยังไงคะเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ เกิดจากดินเป็นกรดเกินไปค่ะ เพื่อน เด็ดทิ้งทั้งต้นเลยต้นไหนใบช้ำใบเน่านะคะเพื่อนๆเด็ดใบที่มีโรคค่ะทิ้งไปเลยค่ะพรวนดินเลยค่ะเพื่อนๆดินแน่นเกินไปไม่มีอากาศนะคะรากฝอยพืชก็หาอาหารไม่ได้เข้าเลยค่ะเพื่อนๆกระถางใหญ่ก็2ช้อนเลยนะคะ ราดรดด้วยสูตรนี้เลยค่ะสูตรนี้นะคะกำจัดหอยทากที่ระบาดเยอะๆในหน้าฝนได้ด้วยนะคะราดรดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆกำจัดมด ที่อยู่ในดินป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆใบเขียวแข็งแรงโตเร็ว นี่พริกผลสวยน้ำหนักดีพริกมันวาวสวยนะคะผิวใสๆโอ้โหกะเพราค่ะจากงามๆสวยๆตอนนี้ <laughs> งามไม่ไหวแล้วค่ะโอ้เจอเพี้ยดำ มากัดกินค่ะแถมยังเจอเชื้อราด้วยค่ะเพื่อนๆนี่เพี้ยดำก็จะอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเดินได้นะคะกำจัดนะคะเพี้ยดำแก้กะเพราใบหงิกงอค่ะแก้พืชใบหงิกงอได้ทุกอย่างเยอะค่ะแมลงช่วงหน้าฝนนะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย โอ้เห็นผลไหมคะแม่ก้อยขาเพื่อนๆดูเลย นิ่งเลยค่ะ ไม่กระดุกกระดิกเลยโอ้ไหลเลย โอ้ เห็นผลชัดเจนเลยค่ะเนี่ย ต้นไม้พืชผักของเราค่ะน้อยหนาของแม่ก้อยค่ะก็เจอเพี้ยแป้งค่ะทุกคนโอ้โหมดดำ มดแดงเพียบเลยทุกคนโอ้ดูก็เลย พ่นเลยโอ้ดูฉีดปุ๊บก็แดงปั๊บกันอย่างนี้เลยค่ะทุกคน กำจัดมดกำจัดเพี้ยแบบง่ายๆเลยค่ะทุกคนเพื่อจะได้น้อยหนาคืนนะคะเพื่อนๆนี่ เราปล่อยไว้แล้วก็น้อยหนาก็เสียไปเลยค่ะกินไม่ได้ค่ะทุกคน
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ ต้นไม้พืชผักไม่งามไม่สวย ไม่ติดดอกออกผล มดหนอนแมลงเยอะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย